พี่รอผมก่อนผมไปด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับ
อ่ะใครคิดว่าผมชนะ ยกมือ ทำไมมันน้อยอย่างเลย
ไม่ต้องแข่งแล้วล่ะ
ฮะ
ต้องแข่งอีกแล้ว
<laughs> อะไรนะ ไม่ได้ล้มมวย หนึ่ง เอาเหมือนเชียร์มวยได้ไหมแบบเอ้ยเริ่มแจ๊บเอ้ยพี่เฟียมอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่มันคือซูโม่นะ
ครับ
ตกใจอ่ะ
ครับ
มาหนึ่งสองสาม เฮ้ย เหมือนรู้กัน
ใช่ เก็บของที่อยู่ข้างใต้เนี่ยใต้เก้าอี้เนี่ยไว้ดีๆนะมันยังใช้ประโยชน์ได้อีกนะอย่าทิ้งนะอย่าทำหายนะ
ห้ามหายนะครับ ห้ามหายนะ
แต่ว่าตอนนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับต้องขอตัว ครับ
เดี๋ยวบันไดไม่บันได
จะนึกว่าจะนั่ง เราต้องกลับไปเตรียมตัวแล้ว
อ่าฮะ
ต้องไปเตรียมตัวสำหรับโชว์ที่
อ่ะใครคิดว่าผมชนะยกมือ ทำไมมันน้อยอย่างเลย
ไม่ต้องแข่งแล้วล่ะ
ฮะ
ต้องแข่งแล้ว
<laughs> อะไรนะ ไม่ได้ล้มมวย หนึ่ง เอาเหมือนเชียร์มวยได้ไหมแบบเอ้ยเริ่มแจ๊บเอ้ยพี่เฟียมอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่มันคือซูโม่นะ
ครับ
ตกใจอ่ะ
ครับ
มาหนึ่งสองสาม เฮ้ย เหมือนรู้กัน ไม่ใช่ มันเชื่อกันไหม โอเค
มา
มา เอาตรงนู้นไหมเขาจะได้เห็นกันหมด เหมือนรู้กัน
ข้างๆเห็นไหมครับ
เหมือนรู้กัน
อุ้ย ไอ้นุ้ย
ครับพี่หนุ่ยวันนี้อยู่อีกยาวนาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เป็นไงฮะ
โอ้ยใกล้กันมากเลยอะ เฮ้ย สวัสดีครับ
มองไม่ค่อยเห็นหน้า
สวัสดีครับข้างหลัง โอ้แจม โอ้ตื่นเต้น
หยอกหยอก นี่มี จนถึงวันนี้เรามีหนึ่งคำถาม เราอยากถามแฟนๆมาก
ครับ
ว่า
ว่า
ที่มาของไอ้หนุ่ยเนี่ยมันคืออะไร
ผมก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร
ไอ้หนุ่ย ต้องถามแฟนคลับแจมใช่ไหมไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้หนุ่ยแปลว่าหล่อเหรอฮะ ไอ้หนุ่ย
ทำไมมันฟังแล้วมันแปลกๆไม่รู้มัน
เขาบอกอยู่ว่าหล่อมากไง
จริงเหรอ แปลว่าอะไรเอาทางนี้บ้างทางนี้บ้างไอ้หนุ่ยแปลว่าอะไร หล่อ พูดมันหล่อได้แต่หล่อ
รอ
จริง อ่ะใครคิดว่าผมชนะยกมือ ทำไมมันน้อยอย่างเลย
ไม่ต้องแข่งแล้วล่ะ
ฮะ
ต้องแข่งอีกแล้ว
โอ้
หยอกหยอก นี่มี จนถึงวันนี้เรามีหนึ่งคำถาม เราอยากถามแฟนๆมาก
ครับ
ว่า
ว่า
ที่มาของไอ้หนุ่ยเนี่ยมันคืออะไร
ผมก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร
ไอ้หนุ่ย ต้องถามแฟนคลับแจมใช่ไหมไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ย
คืออะไรอ่ะ
ไอ้หนุ่ยแปลว่าหล่อเหรอฮะ ไอ้หนุ่ย
ทำไมมันฟังแล้วมันแปลกๆไม่รู้
เขาบอกอยู่ว่าหล่อมากไง
มัน จริงเหรอ แปลว่าอะไรเอาทางนี้บ้างทางนี้บ้างไอ้หนุ่ยแปลว่าอะไร หล่อ พูดมันหล่อได้แต่หล่อ
รอ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
รอ อุ้ย ไอ้หนุ่ย
ครับพี่หนุ่ย <laughs> ผมก็ต้องเรียกว่าพี่หนุ่ย หล่อ พูดมันหล่อได้แต่หล่อ
รอ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
รอ อุ้ย ไอ้หนุ่ย
ครับพี่หนุ่ย ครับ สวัสดีคนข้างหลังด้วยนะครับ
กินข้าวกันมาหรือยัง วันนี้ เราจะมีการไอ้นี่ด้วยนะ
มีการอะไรพี่
แก้มือ
แก้มือ
ใช่
ไหนๆวันนั้นทุกคนเห็นพวกผมเล่นเกมหนึ่งไปใช่ไหมที่แบบ
ว่าจะนั่ง
ไม่บันไดบันได
เราต้องกลับไปเตรียมตัวแล้ว
อ่าฮะ
ต้องไปเตรียมตัวสำหรับโชว์ที่ตั้งใจมาก
ครับ อะไรนะ ไม่ได้ล้มมวย
ยัง
หนึ่ง เอาเหมือนเชียร์มวยได้ไหมแบบเอ้ยเริ่มแจมเอ้ยพี่ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่มันคือซูโม่นะ
ครับ
ตกใจเหรอ
ครับ
มาหนึ่งสองสาม เฮ้ย เหมือนรู้กัน
ข้างๆเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
มองไม่ค่อยเห็นหน้าเลย
สวัสดีครับข้างหลัง ครูแจม โอ้ตื่นเต้น
อ๋อนี่มัน
หนาวไหม ไม่พี่อะหนาวไหม
อย่าเล่นดิหนาวอยู่
เฮ้ยนี่เขามีหมอนด้วยนะตรงเนี้ย
ไหนใครมีหมอนโชว์หน่อย
ใครมีหมอนเนี่ยขอดูหน่อย เอาไว้จิกนะ เอาข้างหลังไม่มีเงียบเลย
เผื่อดูตอนจบแล้วมัน ไม่มันฟินอะไรอย่างงี้ก็จิกเอาแต่ว่าถ้าใครไม่มีหมอนนะโซนไหนไม่มีหมอนก็ลองหันไปข้างๆว่าจิกได้ไหม หยอกหยอกนะหยอกหยอก
มาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดไหม มาเมื่อวานเลยเหรอ โอ้ พี่นะ
ใช่
พี่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ใช่
อ๋อถึงว่าอยู่ข้างหน้าเห็นมีใคร
ใช่คอยเปิดประตูให้ทุกคนเข้ามา
คุ้นๆเออเห็นไหมครับเมื่อเช้าพี่ฟิล์มเปิดประตูให้
แสดงว่าอยู่กันคนละประตู วันนี้ นั่ง
ไม่บันไดบันได
เราต้องกลับไปเตรียมตัว
ไม่ใช่ วันนี้ผมเลยขอแก้มือเป็นนิ้วโป้งเท้า ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเชื่อก่อนนะ โอเค
มา นี้เราเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้วเนาะคืนนี้ก็จะเป็นคืนอวสานก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะจบ ขมหรือหวาน happy หรือว่าเศร้านะครับ แต่ว่าก็ทุกงานเลี้ยงต้องมีการเลิกลาก็อยากให้ทุกคน อยู่เป็นสักขีพยานของบทสรุปของซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนว่ามันจะจบแบบไหน แล้วก็อยากให้ ตอนจบในวันนี้เป็นความทรงจำที่มีคุณค่าที่สุดของแฟนๆทุกคน แล้วก็อยากให้แฟนๆมีความสุขอยากเห็นรอยยิ้มของแฟนๆครับ กินข้าวแล้ว
กำลังจะเล่นเกาลัด
เนี่ยเดินหนีอีกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหยุมอีกแล้วหยุมกันอีกแล้ว หยุมกันอีกแล้ว เนี่ย
อะไรนะครับ แล้วแต่วัน
เป็นวันๆครับ
เป็นวันๆไป
แล้วมุมหวานน่ารักมุมมิ้งอะมันมีไหมพอตีกันแล้วมันต้องมีสิ
มีเหรอวะ
มีไหมไม่รู้ ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะแบบคุยกันแบบเนี่ยตรงๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยแบบหวานๆอะไรกันเท่าไหร่ ครับ
ว่าเป็นงาน แฟนมีตที่ยาวที่สุดในโลกละตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ไม่มีใครเขาทำกัน
เอาสัก8 วันเลยไหมครับ
เพราะ sequence ของพวกคุณเยอะ
ไม่นอนเหรอ นอนเถอะ
นอนเถอะครับ
ว่าเป็นงาน แฟนมีตที่ยาวที่สุดในโลกละตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ไม่มีใครเขาทำกัน
เอาสัก8 วันเลยไหมครับ
เพราะ sequence ของพวกคุณเยอะ
ไม่นอนเหรอ นอนเถอะ
นอนเถอะ